รายได้เป็นยังไงบ้างตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้หรือว่าช่วงโควิดแบบนี้มันมีผลกระทบกับพี่ไหมก็หาทางเลือกปัญหาเขาให้ได้ นะพอเขาบอกมีไอ้นี่คือปัญหาละมีมียังไงล่ะพี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรีบชวน สปอนเซอร์นะเราอย่าเพิ่งรีบร้อน นะต้องถามก่อนมีมียังไงเหรอครับพี่เขาอธิบายเราฟัง อ๋อตอนนี้เหรอรายได้มันลดลงเพราะว่า โอ ที ไม่มีแล้วบางแผนกก็ให้หยุดเช่นทำงานปกติผมทำงาน หกวันเลยนะแต่ตอนนี้เขาให้ผมทำแค่ห้าวันเองเอ้าเหรอพี่เป็นงั้นเลยเหรอผมไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยแล้วที่อื่นเป็นไหม โรงงานไหนก็เป็นหมดเลย แล้วยังไงอ่ะพี่ยังไงผมก็ต้องทำแหละไม่รู้ยังไงเพราะว่ามันเลือกไม่ได้นะเอาแบบมีรายได้ไปก่อนพี่ดีว่าอดดีว่าอดเขาก็จะพูดแบบนี้เนาะ พี่แล้วพี่คิดยังไงถ้ารายได้มันน้อยอย่างนี้แล้วรายจ่ายเรามันเยอะหมดเลยนะพี่ตอนนี้นะ เขาบอกโอ้โหรายจ่ายผมมากเลยเนี่ย เข้ามาแบบหมุนแทบไม่ทันอ่ะทุกวันนี้แทบไม่พอกินอยู่แล้วแต่มันก็จำเป็นต้องทำไปก่อนอ่ะให้มันรอดช่วงนี้ไปก่อน เราเหมือนพวกเขาอ่ะเออใช่พี่ผมคุยใครก็เหมือนพี่หมดเลยช่วงนี้ก็ต้องสู้ๆกันหน่อยนะพี่เนาะทำรายได้ก็ทำไปก่อนหรอกพี่พี่คิดทำอะไรเพิ่มไหมล่ะช่วงเนี้ยพี่คิดหารายได้ช่องทางไหนเพิ่มไหม ก็คือใช้วิธีการถามความคิดเขาว่าเขาคิดหาอะไรทำเพิ่มไหมเขาก็มีไอเดียทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่น สิ่งที่เขาคิดอย่าเพิ่งโจมตีว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระขอให้บอกว่า สิ่งที่พี่คิดเนี่ยดีผมเห็นด้วยที่พี่จะทำนู่นทำนี่ไปขี่แก๊กไปนู่นไปนี่วันหยุดอ่าวันที่พี่ผมยินผมเห็นด้วยหมดเลยพี่ แต่ถ้าเป็นผมนะพี่ผมขอแนะนำพี่ทำแบบนี้ ช่วงนี้พี่รู้ไหมอ่าเนี่ยเข้าประเด็นแล้ว ช่วงนี้พี่รู้ไหมว่า คนน่ะสนใจเรื่องสุขภาพมันเยอะมากเลยนะตั้งแต่โควิดมา พี่สังเกตที่ธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพดีหมด นะโรงพยาบาลก็ดีแต่เพิ่งอาหารเสริมนะ โรงพยาบาลก็ดี หมอนี่หูไม่ว่างเลยคลินิกเนี่ยเต็มไปหมดเลยคนป่วยเยอะไงคนดูแลตัวเองเยอะบางคนไม่ป่วยก็ไปหาหมอตอนนี้หาของมากินเพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็พูดอ้อมๆไป เรื่องอาหารเสริมยังขายดีมากไงพี่รู้เปล่าถ้าพี่อยากจะทำตอนนี้นะถ้ารายได้เพิ่มนะผมว่ามองเรื่องสุขภาพเนี่ยสุดยอดนะยังไงก็ขายได้ถ้าสนใจเรื่องนี้นะผมมีบริษัทหนึ่งผมคุยพี่ฟังก็ได้เราก็ไล่ละเอียดเลยเนี่ยบริษัท Success More เป็นอย่างนู้นอย่างนี้สินค้ากลุ่มแบบนี้แบบนี้มันเอาหัวเจาะอย่างเดียวคุยเลยเรื่องภูมิคุ้มกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เห็นไหมว่าถ้าสินค้าแนวเนี้ยยังไงก็ขายได้ที่อยากมีได้เพิ่มมาทำกับผมอ่าง่ายๆเลยลงทุน